โดยเฉพาะ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้า กัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ พระปิยะเชษฐภคินีของในหลวง พระองค์ทรง ดำเนินตามเบื้องยุคลบาทของสมเด็จย่า สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในการเสด็จไปเยี่ยมเยียน พระสงฆ์นิกร ในถิ่นทุรกันดาร เยี่ยมสุขเยี่ยมทุกข์ ประชาชน ดำเนินการ สืบต่อโครงการพอสวของสมเด็จย่า พา แพทย์อาสาสมัคร ไปรักษาพยาบาล คนเจ็บไข้ได้ป่วย คนยากคนจน ตามถิ่นทุรกันดารต่างๆไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ ซึ่งทำให้คนทุกข์คนยากมีกำลังใจ แม้ว่า โรค ทางกาย จะเป็นอย่างไรก็ตามแต่เมื่อ ได้เห็น สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์หรือที่เรา เรียกสั้นๆว่า สมเด็จพระพี่นาง เสด็จไปเยี่ยมเยียนแล้วก็มีกำลังใจ มีกำลังใจ ต่อความ ทุกข์ยากในเรื่องของการดำรงวิถีชีวิต มีกำลังใจในการที่จะต่อสู้ กับโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง กำลังใจนี้เป็นสิ่งจำเป็นเป็นสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้น เรา ปวงชนชาวไทยในช่วงนี้จึงพากัน น้อมดวงใจทุกดวง ส่งเสด็จ พระองค์ท่านกลับคืนสู่สวงสวรรค์ หลังจากที่เสด็จอุบัติมาเพื่อบำเพ็ญพระบารมี และเพื่อช่วยเหลือชาวโลก ผู้ที่ อุบัติมา ในลักษณะอย่างนี้ เป็นผู้มีบุญ ที่เรียกว่าบุญญาธิการ เสด็จไปในที่ไหนๆก็นำแต่ความสุขสงบร่มเย็น ไปให้แก่ ที่นั้น และมีผู้ที่ได้รับความช่วยเหลือ ได้รับประโยชน์ ได้รับความสุขสงบร่มเย็นจากพระองค์ท่าน เหลือสุดที่จะคณานับ แม้การ จากไป ของพระองค์ท่าน ตามที่เราทั้งหลายได้รู้ได้เข้าใจและเกิดความเศร้าโศกอะไรอาวรณ์ โดยธรรมดาทั่วไปของมนุษย์ปุถุชน ก็ตาม แต่ว่าการจากไปของพระองค์ท่าน ก็ทำให้ ได้เห็นถึงดวงจิตดวงใจของ พระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ทุกศาสนา ที่มีความจงรัก ภักดีต่อสถาบันมหากษัตริย์ ต่อพระองค์ท่าน สมกับที่พระองค์ทรง บำเพ็ญพระกรณียกิจ ในขณะที่ยังทรงพระชนอยู่ เพราะฉะนั้น แม้พระองค์จะ เสด็จสู่ สวรรคาลัย ไปแล้วก็ตาม แต่ว่า คุณงามความดีที่เรียกว่าพระคุณของพระองค์นั้น ยังปรากฏ อยู่ในจิตในใจของปวงชนชาวไทยโดยทั่วไปและก็ มีความเคารพเทิดทูนในพระองค์ท่าน ต่อสถาบันของมหากษัตริย์ ยิ่งขึ้น ซึ่งเมื่อใดก็ตามที่เรามีความเคารพเทิดความเคารพเทิดทูน ในสถาบันของมหากษัตริย์ ในลักษณะอย่างนี้ ประเทศชาติบ้านเมืองของเราก็ จะมีความมั่นคง ให้เราทั้งหลาย ได้บำเพ็ญคุณงามความดี ถวายพระองค์ท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้ว ทำคุณงามความดี ถวายแด่พระองค์ เรื่อง ความ สมัครสมานสามัคคี ซึ่งกำลังเป็นสิ่งที่ต้องการในสังคมไทยของเรา สมัครสมานสามัคคีกัน อย่าทะเลาะกันเป็นการทำคุณงามความดีถวายเป็นพระกุศล ต่อดวงพระวิญญาณของพระองค์ท่าน ซึ่งเป็นสิ่งที่ สถาบันพระมหากษัตริย์นั้น มีความปรารถนาต้องการที่จะเห็น ปวงชนชาวไทยซึ่งเปรียบเหมือนกับ ลูกๆของพระองค์ ทุกคนเป็นลูกของพระองค์เนี่ยอยากให้ลูกๆมีความ อยู่ดีกินดี มีความสงบร่มเย็น ไม่ทะเลาะเบาะแวงกันไม่แตกความสมัครสมานสามัคคีกัน ขอให้ปวงชนชาวไทยของเราได้น้อมนำเอากระแส พระราชดำรัสของในหลวงเรื่องความรู้รักสามัคคี มาประพฤติปฏิบัติเพื่อถวาย เป็นพระกุศลต่อสมเด็จ พระพี่นาง ซึ่งได้เสด็จสู่สวรรคาลัยก็จะสมกับ การที่ เราทั้งหลายได้ น้อมส่งดวงพระวิญญาณของพระองค์สู่สวรรคาลัย ขอให้ปวงชนชาวไทยของเรามีความเคารพเทิดทูน ในสถาบันของมหากษัตริย์ นึกถึงพระคุณที่ สถาบันของมหากษัตริย์ได้ ก่อให้เกิดความสุขสงบร่มเย็นต่อประเทศชาติบ้านเมืองของเรา จะทำอะไรก็ตามให้พากันสำเนียก ว่านี่จะเป็นการทำให้ในหลวงของเรา หนักอกหนักใจหรือไม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องของการเมือง ไม่ใช่ว่า พอ งาน พระราชพิธี ถวายพระเพลิงศพของสมเด็จพระพี่นาง เสร็จสิ้นไปแล้ว ก็มีแต่เรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน อยู่เหมือนเดิม อันนี้เป็นเรื่องที่ชาวไทยทุกคนจะต้องตระหนัก หาบุคคลที่ จะบำเพ็ญคุณงามความดีเพื่อช่วยเหลือชาวโลก อย่างสถาบันของมหากษัตริย์นั้นยาก หาบุคคลผู้ที่จะมี บุญญาธิการ มาเกิด เพื่อช่วยเหลือชาวโลกนั้นยาก ชาวโลกจึง สูญเสียบุคคลผู้ที่ มีพระคุณอันยิ่งใหญ่ ไปอีก พระองค์หนึ่งโดยเฉพาะปวงชนชาวไทยสูญเสีย บุคคลในสถาบันของมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นที่เคารพเทิดทูนของปวงชนชาวไทย เป็นอย่างยิ่ง เราสูญเสียไปอีกพระองค์หนึ่ง เราจึงต้องทนุถนอมสถาบันของมหากษัตริย์ ไว้ให้คงอยู่คู่ประเทศชาติบ้านเมืองของเราเพื่อนำความสุขสงบร่มเย็น แก่ประเทศชาติบ้านเมือง ให้คงอยู่คู่ลูกคู่หลานของเราต่อไป การที่เรามีความสำนึกอย่างนี้ก็เป็นการ ถวายพระกุศลแด่ดวงพระวิญญาณของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้า กัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ อาตมาภาพในนามคณะสงฆ์ ขอ น้อมถวายพระกุศลแด่ดวงพระวิญญาณของ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวง นราธิวาสราชนครินทร์ขอดวงพระวิญญาณของพระองค์ จง เสด็จ สู่สวงสวรรค์ เสวยวิมุตติสุข ตามเจตนารมณ์ของ ปวงชนชาวไทย ที่น้อมใจ ทรงเสด็จพระองค์ท่าน ในวันนี้รายการสายทานธรรม ได้หมดเวลาลงขอความสุขความเจริญจงปรากฏมีแด่ผู้ชมทุกท่านขอเจริญพร
Namo Danataya Ya Namo Arya Jana Sagara Vila Jana Yuhara Jaya Nathagataya Alahate Samya Sambuddhaya Namo Sarva Tathagate Pe Alahate Sanya Sam Buddhe Namo Arya Avalokite Shuraya Bodhisattvaya Mahasattvaya Mahakarunikaya Taryata Om Tara Tara Chiri Chiri Churu Churu Iti We Hidi Jai Jare Pura Jare Pura Jare Kusume Kusumawa Le Hiri Nili Chiti Swara Mapanaya Shoha.
ขอเจริญพร ท่านผู้ชม ทุกท่าน ฟังธรรมะวันละนิดจิตแจ่มใส ฟังสิ่งที่เป็นสาระ ฟังสิ่งที่เป็นประโยชน์ ซึ่งนานๆเราจะได้ฟัง ธรรมะ ฟังเทศน์ฟังธรรมจากพระ ที่จริงแล้วเรื่องธรรมะนั้น ไม่จำเป็นจะต้อง ฟังจากพระก็ได้ เราสามารถ จะฟังจากพ่อจากแม่ จากครูบาอาจารย์ หรือจากใครๆก็ได้ เป็นธรรมะทั้งหมด เพราะธรรมะนั้น มีอยู่โดยทั่วไป ธรรมะคือธรรมชาติ แม้แต่เรา นั่งดูธรรมชาติ เกิดความรู้เกิดความเข้าใจ ในธรรมชาตินั้น ก็เป็นธรรมะ บางครั้งจึงไม่จำเป็นจะต้องฟังจากพระ อย่างเดียว ถ้าหากว่าเราเห็นพระแล้ว เราก็เข้าใจว่า พระคือสัญลักษณ์ของ ความดีงาม สัญลักษณ์ของการ อบรมตักเตือนแนะนำพร่ำสอน ให้เกิดสิ่งที่ดีงาม เพราะฉะนั้นเราจึงเคารพนับถือ พระสงฆ์ในทางพุทธศาสนา ท่านเป็นผู้ศึกษาหลักธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ นำมา อบรมสั่งสอน